ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีพิจิกนะคะ ลัคนาพิจิกนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ ชาวราศีพิจิกก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 ตุลาคมถึงวันที่ 21 พฤศจิกายนนะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปหรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมานะคะ พิจิกเมื่อเร็วๆนี้นะคะ ตัวคุณเองอาจจะมีโอกาสได้เริ่มต้น ความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งนะคะ กับคนที่คุณรู้สึกว่า คุณถูกใจนะคะ รู้สึกว่า มีความผูกพันเล็กๆกับคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่เขาเข้ามาทำให้คุณรู้สึกถูกใจ หรือว่ารู้สึกว่าอยากที่จะเปิดใจให้กับเขานะคะ ซึ่งช่วงแรกในความสัมพันธ์ในทุกอย่างนี้คือดีมากๆนะคะ คือทุกอย่างนี้ก็คือราบรื่นนะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดีเลยทีเดียวนะคะ เพียงแต่ว่า ใน เดือนนี้นะคะ กุมภาพันธ์นี้เนี่ย อาจจะมีบางอย่างบางเรื่องที่ไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่นะคะ สิ่งที่คิดว่าใช่ หรือว่าสิ่งที่คิดว่ามันอาจจะเป็นอย่างนั้น มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้นะคะ เนื่องจากว่าคือทุกสิ่งทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อันนี้ก็คือสัจธรรมของชีวิตเลยเนาะ คือไม่มีอะไรที่ดีไปตลอด หรือก็ไม่มีอะไรที่แย่ไปตลอดเช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีอะไรที่แย่แบบ 100% และไม่มีอะไรที่ดีแบบ 100% ทุกอย่างมีดีมีเสียนะคะ แล้วแต่ที่มุมมอง ทีนี้สำหรับในเดือนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าคุณจะไปเจอ ความจริงบางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ยกลับมาสองจิตสองใจไม่แน่ใจนะคะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่ว่าควรที่จะเป็นยังไงดีนะคะ พิจิกบางคนนะคะ มีภาพในหัวว่าความรักที่ดี มันควรจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ 1 2 3 4 5 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าในเดือนนี้คุณอาจจะได้เห็น บางอย่างของเขา คนที่คุณไปสัมพันธ์ด้วยเนี่ยว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด แล้วคุณก็เกิดความสงสัยว่าแล้วนี่คนคนนี้จะยังเป็นคนที่ใช่อยู่หรือเปล่านะคะ ตัวเขาเองเนี่ย ก็ดูพยายามในการที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไปอยู่เหมือนกันนะคะ ในขณะที่พิจิกเองเนี่ยก็มีความลังเลไม่แน่ใจว่าอยากจะไปต่อหรืออยากจะพอแค่นี้ เพียงเพราะว่าสิ่งที่คุณได้พบได้เจอได้เห็นในเดือนนี้ มันทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคนคนนี้อาจจะไม่ใช่ในแบบที่คุณคิดหรือว่าในแบบที่คุณเชื่อแล้วนะคะ ดูไพ่เพิ่มเติมนะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของพิจิกนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ย จะเป็นยังไงอีกนะคะ บางคนอาจจะมองว่า เอ๊ะ หรือว่าคนคนนี้เปลี่ยนไปนะคะ หรือว่าเขาไม่เหมือนเดิม แต่ในความเป็นจริงแล้วว่า เขาอาจจะไม่ได้เปลี่ยนไปก็ได้นะคะ เราอาจจะแค่รู้จักเขามากขึ้น เราอาจจะได้เห็นข้อเสียของเขาเพิ่มมากขึ้น ซึ่ง ตามหน้าไพ่ก็บอกว่า เขาคนที่เราไปสัมพันธ์ด้วยเขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง อาจจะมีดีมีเสียแบบปะปนกันไปอะไรเงี้ย แต่ว่า keyword ของ การแก้ไขตรงนี้คือการสื่อสาร ถ้าเรารู้สึก ว่าไม่สบายใจตรงไหน เราก็ น่าจะสามารถสื่อสารกันไปตรงๆได้นะคะ มันน่าจะสามารถช่วยให้ความสัมพันธ์มันดีมากขึ้น เพราะดูแล้วคนที่คุณไปสัมพันธ์ด้วยเขาก็ดูพร้อมในการที่จะแก้ไขปัญหาด้วย แต่ถ้าเราไม่พูดหรือว่าถ้าเราไม่สื่อสารออกไป หรือถ้าเราแค่คิดว่าเรื่องแบบนี้เขาก็ควรจะรู้สิ แล้วถ้าเขาไม่รู้ขึ้นมา นั่นหมายความว่าเขาก็ไม่แก้ไขถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นการที่เราพูดออกไปตรงๆ มันอาจจะช่วย นะคะ ในการที่จะแก้ไขสถานการณ์นี้ได้มากกว่า ไพ่ขึ้นว่า free yourself นะคะ อะไรที่เคยยึดถือยึดมั่นหรือว่ายึดติดนะคะ เราอาจจะต้องปล่อยๆไปบ้างนะคะ บางวิธีการนะคะ สามารถใช้กับบางความสัมพันธ์ได้ แต่ก็อาจจะไม่ได้หมายความว่ามันจะ work กับทุกๆความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ต้องดูไป มันก็แล้วแต่คนแล้วก็แล้วแต่สถานการณ์เนาะ ดูซิว่า ในกุมภาพันธ์นี้นะคะ พิจิกรู้สึกยังไงคะกับคนคนนี้ คุณมีความสงสัยและไม่แน่ใจว่าคนคนนี้ใช่คนคนนั้นของคุณจริงๆหรือเปล่า เป็นคนที่จะสามารถอยู่ร่วมกันไปได้จริงๆไหม มุมที่คุณมองเขาในตอนแรกเนี่ยมันอาจจะดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าในวันนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้น คือถ้าพอ energy ออกมาแบบนี้แล้วเนี่ย มันสามารถเป็นไปได้ว่า ในตอนแรกเขาอาจจะแสดงออกให้เราเห็นว่าเขาเป็นคนแบบนี้ แต่สักพักคือเขาก็แสดงออกว่าเป็นอีกแบบนึง หรืออาจจะหมายถึง แพลนในชีวิตมันมีอะไรเปลี่ยน เช่น สมมุติว่าตอนแรกเราคิดว่าเราน่าจะสามารถแบบ เจอกันได้ในประเทศเดียวกัน แต่สักพักแพลนเขาเปลี่ยนไปแล้ว ก็คือเขาอาจจะต้องย้ายที่ ย้ายที่อยู่ ย้ายที่ทำงาน ย้าย ถิ่นฐานอะไรใดๆก็แล้วแต่ มันทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดูไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด หรืออย่างที่เราคาดหวังเอาไว้ แล้วเราก็กลับมาย้อนคิดว่า เอ แล้วแบบเนี้ยมันจะยังใช่ในสิ่งที่เราต้องการอยู่หรือเปล่านะคะ แล้วเขาคนนั้นล่ะคะรู้สึกยังไงกับพิจิก เขายังต้องการนะคะในการที่จะไปต่อ กับคุณ เพราะว่าเขายังคงมีความรู้สึก นะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่าหลังจากนี้สถานการณ์มันจะยากมากขึ้น แต่ตัวเขาเองก็รู้สึกว่ายังอยากที่จะไปต่อนะคะ ในบางกรณีที่เดือนนี้มีปัญหากันและพิจิกเงียบใส่หรืออะไรใส่ก็อยากจะบอกว่าความเงียบของคุณก็ค่อนข้างที่จะทำให้เขารู้สึกแย่พอสมควรนะคะ เพราะว่าเหมือนกับแบบพอเงียบแล้วมันก็เกิดแบบนานาจิตตังนะคะ เขาก็คิดอะไรได้หลายอย่างเกี่ยวกับความเงียบตรงนี้ แล้วก็มันก็ไม่เข้าใจกันสักทีนะคะ เพราะฉะนั้นความเงียบของคุณก็ทำให้ตัวเขาเองรู้สึก สับสนนะ แล้วก็รู้สึกคิดมากได้เหมือนกัน เรื่องราวสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เพราะนี่เป็นเพียงแค่ general reading เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับใน episode นี้นะคะของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกสิ่งที่ เด่นชัดเลยเนี่ย คือเขาอะยังอยากที่จะไปต่อกับคุณนะ เขายังอยากที่จะไปต่อนะคะ แล้วเขาก็ยังเห็นอนาคตของความสัมพันธ์นี้ เพียงแต่ว่าบางครั้งบางที คิดว่าเรื่องนี้อาจจะขึ้นอยู่ที่เรามากกว่านะคะ ว่าเรายังอยากที่จะเลือกที่จะไปต่อไหม หากเลือกที่จะไปต่อเมื่อ คิด ชั่งใจแล้วข้อดีข้อเสียอะไรอย่างเงี้ย การสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาดูจะช่วยแก้ไขกับสถานการณ์นี้ได้มากกว่าเพราะความเงียบไม่น่าจะช่วยอะไรให้กับความสัมพันธ์นี้นอกจากทำให้กันและกันคิดมากนะคะ พอไม่ได้คุยกันแล้วเนี่ย แล้วต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองอยู่ในความคิดของตัวเองเนี่ย มันก็คิดไปได้หลายแบบคิดไปได้หลายอย่าง บางครั้งบางทีอาจจะไม่ได้เกิดอะไรที่แย่หรือรุนแรงขนาดนั้นก็ได้แต่ความคิดก็พาให้เราจินตนาการไปทางที่แย่ที่สุด แล้วก็อยู่ดีๆก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ได้อยากที่จะไปต่อก็เป็นไปได้ ทั้งๆที่ในความเป็นจริง มันก็ยังสามารถไปกันได้อยู่นะคะ บางเรื่องมันยังสามารถที่จะแก้ไขได้นะคะ อันนี้ก็คือ เป็น message หลักๆนะคะสำหรับพิจิก ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ว่าอาจจะปล่อยวางบางอย่างออกไปบ้างนะคะ หรือในที่นี้อาจจะหมายถึง free yourself ในที่นี้อาจจะหมายถึง ego ก็ได้นะ ความที่มี ego ของเรา ความยึดมั่นถือมั่นของเราอาจจะทำให้เราไม่อยากที่จะพูด หรือสื่อสารออกไปว่าเราไม่พอใจอะไรตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แต่ว่า การที่ลดอีโก้ลงแล้วพูดในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกจริงๆ อาจจะเป็นทางเดียวในการที่จะกอบกู้สถานการณ์ความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าดูแล้วต่างคนก็ต่างยังมีใจให้กันและกัน เพียงแต่ความคิดมากนั้น มันบังตาแล้วก็ทำให้เรามองไม่เห็นทางออกของความสัมพันธ์นี้เลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับใน episode นี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์คอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ รักษาสุขภาพกันนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ